วันนี้มีโอกาสได้มาที่เมืองพลจังหวัดขอนแก่น ว่ากันว่าที่นี่มีของอร่อยขึ้นชื่อคือไส้กรอกกับหม่ำ และที่เห็นแม่ค้าชีโบชีเบ้อยู่นี่คือ ยาวเท่านี้ราคา 100 บาทนะจ๊ะพ่อหนุ่มโอเคป้าจัดมาหนึ่งพ่วงว่าแล้วเราก็นำมาทอด เราควรเจาะไส้กรอกให้เป็นรูๆเล็กน้อย เวลาทอดจะทำให้น้ำมันไม่กระเด็น
ไส้กรอกจากเมืองพลนะครับ กับพริก คู่กับขิงดอง กระเทียมอีกนิด สวรรค์กินคู่กับผัก
ใครที่ต้องการให้ผมไปลองกินอะไร หรือมีร้านเด็ดๆแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ